วันนี้จะมาตอบคอมเมนต์เจ้าหน้าที่ลาว เขาบอกว่าในประวัติศาสตร์ สยามหรือไทยเนี่ยไม่เคยรบชนะเขมรเลย มีแต่แพ้เขมร ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกะประมาณ 8 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง เจ้าหน้าที่ใน สปป.ลาว เป็นเจ้าหน้าที่นะ เขาแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียล ก็ไม่รู้ว่าเขาไปเรียนที่ไหนมา หรือไม่พอใจสยามเรื่องอะไร ตอนนี้คือเราก็ไม่ทราบนะ ผมไปเห็นเขาคอมเมนต์ แล้วก็มีการโพสต์หรือแชร์นะครับ คุณอาเรวัตที่เขาพูดถึงเขมร ว่าถ้าประเทศไทยรบกับเขมรเนี่ย ไม่เกิน 2 ชั่วโมง ไม่เกิน 3 วันนะครับ เขาออกมาเดือดร้อนแทนเขมรเนี่ยนะครับ คอมเมนต์เขา หน้าตาเขานะครับ เฟซเขาเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือไม่นะครับ เจ้าหน้าที่ลาวไหม อ่านดูนะ ชื่อเฟซเขานะครับ แก้วอุดร พรหมสารนะครับ เขียนเป็นภาษาลาว เขาบอกว่า ບໍ່ມີໃນປະຫວັດສາດວ່າຂະເໝນລາບເປັນໜ້າກອງ ໃນປະຫວັດສາດມີແຕ່ສະຫຍາມລາບເປັນໜ້າກອງ ຈົນມີຊື່ໃນຈັງຫວັດຂອງຂະເໝນວ່າສຽມລຽບ. ສຽມແປວ່າ ສຽມ ພາສາກຳປູເຈຍແປວ່າສະຫຍາມ, ລຽບແປວ່າລຽບຮ້ອຍ. ຄວາມໝາຍຂອງສຽມລຽບແປວ່າສະຫຍາມລຽບປານໜ້າກອງ ລາບເປັນໜ້າກອງ. ນັ້ນແມ່ນປະຫວັດສາດຂອງຂະເໝນປາບຂ້າເສິກສະຫຍາມ ຕາຍລຽບຢູ່ເຂດນີ້ ຈຶ່ງເອີ້ນວ່າຈັງຫວັດສຽມລຽບນະ. ความหมายของเสียมเรียบก็คือเขา อันนี้คือผมไม่รู้นะ ผมเรียนที่ลาว ผมก็ไม่เคยเจอ แต่ไม่รู้เขาไปเรียนมาจากไหน ไปเรียนที่เวียดนามหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นะครับ เขาบอกว่าจังหวัดเสียมเรียบเนี่ยคือ ถ้าแปลก็คือว่าจังหวัดเสียมเรียบเนี่ยมีความหมาย สมัยก่อนเนี่ยเสียมเรียบนี่เป็นของไทยเขาบอก แต่ว่าไทยเนี่ยรบแพ้เขมร ก็เลยเขมรก็เลยตั้งชื่อจังหวัดนี้ไว้ว่าเป็นจังหวัดเสียมเรียบ ก็คือเสียมสยามนี่แพ้เรียบ สู้เขมรไม่ได้ในอดีตนะครับ ในประวัติศาสตร์ลาวมันก็ไม่ได้มีสอนอย่างนี้ หรือว่าเขาคิดขึ้นมาเองหรือเปล่า หรือว่าไปเรียนที่เวียดนามมานะครับ เสียมเรียบนี่เป็นของไทยในสมัยก่อน เสียมเรียบ เกาะกง ศรีโสภณ นั่นนี่คือหลายจังหวัดในกัมพูชา เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเขมรเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของสยามในสมัยก่อน เห็นไหม ถึงทุกวันนี้ถึงมีคนไทยหลายๆ คนเนี่ย ก็พูดกันตลอดนะฮะว่าหลายจังหวัดในกัมพูชาเนี่ยเป็นของสยามในสมัยก่อน แล้วก็ สปป.ลาว ถ้านับตอนที่นะครับ ตอนที่สยามแบบกำลัง อาณาจักรสยามกำลังแข็งแกร่งสมัยนั้น ลาวก็ตกเป็นเมืองขึ้นสยามตั้งหลายปีนะครับทุกคน แต่นี่คือไม่น่าเชื่อนะว่าความคิดแบบนี้ ออกจากความคิดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในประเทศลาวนะ คุณดูเฟซ คุณดูหน้าตานะ มีตำแหน่ง มียศ มีหน้ามีตานะครับ ในสังคมลาว ถือว่าเป็นข้าราชการผู้หนึ่ง แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าความคิดเขาจะสร้างเรื่องขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าคนลาวถ้ามาอ่านดูเนี่ยนะครับ ที่เขาเขียนนะ ถ้าคนลาวมาอ่านดูเนี่ย คนลาวไม่มีใครเชื่อแกนะ คนลาวรุ่นใหม่ เพราะว่าเรียนที่ประเทศลาวก็ไม่ได้มีการสอนแบบนี้นะครับ แสดงว่าจิตความคิดนี่คือสร้างขึ้นมาเอง ผมเห็นเขาคอมเมนต์ แล้วก็ไปคอมเมนต์ในเพจกองทัพลาวด้วย แล้วก็ไปคอมเมนต์ในคลิปคุณอาเรวัตที่มีการพูดถึงเขมร เขาก็ตามไปคอมเมนต์นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาโกรธอะไรก็ไม่รู้นะครับ พูดเหมือนตัวเองฉลาดด้วยนะ นี่แหละเขาเรียกว่าการศึกษามันสำคัญที่สุด นอกจากที่ไม่มีความรู้นะครับ นอกจากไม่มีความรู้แล้วยังแสดงความโง่ออกมาให้เด็กๆ คนรุ่นใหม่ในประเทศลาวเห็น ถ้าไม่ใช่ข้าราชการนะครับทุกคน ผมพูดตรงๆ นะ ผมจะไม่เอามาตอบคอมเมนต์หรือนำเสนอ แต่นี่ผมเห็นว่ามียศ มีตำแหน่ง มีการงาน เฟซบุ๊กก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับทุกคน อันนี้คือเฟซบุ๊กนะ ไปดูหน้าตาได้นะครับ ว่าใช่เจ้าหน้าที่ลาวไหม ไปค้นหารูปดูเองนะฮะทุกคน ผมก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกว่า การที่เราไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบไทยหรือสยาม อันนี้หมายถึงเฉพาะข้าราชการลาวนะ มันก็ไม่น่าที่จะสร้างเรื่องขึ้นมา แล้วก็ไม่ล็อกโปรไฟล์นะครับ ถ้าประเทศไทยตกเป็นเมืองขึ้นหรือแพ้เขมรในอดีตนะฮะ ทุกวันนี้ประเทศไทยไม่เจริญและพัฒนากว่าเขมรหรอกครับ วัฒนธรรมต่างๆ ในกัมพูชาหรือในเขมรเนี่ย ถือว่าเป็นวัฒนธรรมเก่าสยามในสมัยก่อน ก่อนที่ฝรั่งเศสจะเข้ามาแบ่งหลายจังหวัดของสยามเนี่ยนะครับ หลายเมืองของสยามให้ขึ้นกับเขมร ทำไมไม่คิดว่าประวัติศาสตร์มันก็สอนมาแล้วนะครับ ลาวก็ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยตั้งหลายปี เขมร 400 กว่าปี ผมเรียนที่ประเทศไทยนะครับ ผมก็อ่านเจอ อันนี้คือความเป็นจริงนะครับ เวลาที่เขานำเสนอนะครับ เวลาที่เขาพูด รู้ความจริงแต่ไม่ยอมรับนะครับ ยังไปอวยเขมร ไปเชียร์เขมรว่าเขมรเนี่ยเจริญ ฉลาดเก่งกว่าไทยในประวัติศาสตร์นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าความคิดเขาทำไมเขาเป็นแบบนั้นนะครับ คุณเห็นนะครับ หน่วยข้าราชการไทยไหม ข้าราชการไทย ถ้ามีตำแหน่งมียศแบบนี้ เขาไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับลาวไหม หรือเขาไปพูดอะไรเกี่ยวกับลาวไหม นอกจากประชาชนที่มีปัญหากันทางออนไลน์ ดราม่ากันนั่นนี่มันเป็นเรื่องปกติ แต่นี่แต่งตัวเป็นข้าราชการแต่แสดงความคิดเห็นแบบเนี้ยนะครับ ช่างไม่อายคนเนาะนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้มองว่า เออ เป็นคนที่ไม่มีความรู้จริงๆ นะครับ ข้าราชการในลาว นอกจากประเทศที่จะไม่เจริญไม่พัฒนาแล้ว ความคิดยังกันดารมาก ไม่รู้ความจริง แต่เสือกสาระแนมาแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ก็คงจะคิดอย่างเดียวแหละว่า โอ้ คนไทยอ่านไม่ออกหรอกนะครับ อย่างมากก็มีแต่คนลาวมาอ่าน เพราะคนไทยอ่านภาษาลาวไม่ออก กูอยากแสดงความคิดเห็นยังไงก็ได้ คนไทยสยามยังไงมันก็ไม่รู้หรอก อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกวันนี้มันมีเครื่องแปลด้วยนะ มันแปลโดยอัตโนมัติ คนไทยเขาไปอ่านเขาเห็นเขาก็รู้แล้วว่า โอ้ ข้าราชการในลาวนี่โง่ โดยเฉพาะพวกคอมมิวนิสต์นะ โง่ เข้าไม่ถึงการศึกษาแล้วยังอวดฉลาด ถ้าเก่งจริงประเทศก็เจริญพัฒนาไปแล้ว มึงบริหารประเทศปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์มา 50 ปีแล้ว ประเทศยังพึ่งพาประเทศไทยแทบทุกอย่าง ยังจะปากดีอีกนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ความคิดของข้าราชการบางตัวในระบอบคอมมิวนิสต์ลาว ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ